สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเปิดกล่อง UNBOX เหมือนเดิมนะครับ จากพี่ทางบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พี่ทางบ้านเนี่ยส่งพระเครื่องหลวงพ่อคูณอะไรมาให้ผมได้เช่านะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะครับ <laughs> กล่องเนี่ยเป็นกล่องเคอรี่นะครับ แต่ว่าพี่เขาส่งไปรษณีย์มานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับขำๆกันไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา เปิดดู กันนะครับ <coughs> นี่ครับ ปึ๊บ นะฮะพี่ทางบ้านที่ส่งพระมาให้ผมเนี่ยก็จะได้เห็นพร้อมกันนะครับ ในตอนที่ผมเปิดกล่อง วัสดุนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ มีแค่ กล่องมีแค่อันนี้ในกล่องนะครับ นอกนั้นจะเป็นบับเบิ้ลนะครับ โอเค ผมขออนุญาต แกะนะครับ ขออนุญาตแกะนะครับ เป็นพระมีกล่องนะครับ มาดูนะครับมาดูกันนะฮะเพื่อนๆพี่ๆครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ขออนุญาต ตะแลนนะครับมาแล้วครับ เป็น ปิดตานะครับจัมโบ้เสา5คูณพันล้านนะฮะเดี๋ยวผมไปดูสภาพด้านในกันนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ ขออนุญาตแกะนะฮะ นี่ครับ อ่ะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูสภาพนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นสภาพที่ดีนะครับ สภาพดีเลย นะครับ ไม่บิ่นไม่อะไรเลยนะครับ สมบูรณ์ดีครับ นี่ครับ ท่านใดที่มีพระเครื่องหลวงพ่อคูณแบบนี้นะครับ จะเป็นพระปิดตาหน้ากากธรรมดาแบบนี้หรือว่าหน้ากากทองคำนะครับ ยังไงนะครับ ส่งรูปภาพพร้อมราคามาให้ผมได้เลยนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ นี่ครับ add ไลน์มาที่มีตัว at ด้วยนะครับ @suthi นะครับ แอดสุทธินะครับ ส่งรูปภาพพร้อมราคามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นี่ก็ขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับ ที่ส่งพระเครื่องหลวงพ่อคูณมาครับ เป็นปิดตาจัมโบ้เสา5คูณพันล้านนะครับ เป็นพระปิดตาที่ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อคูณนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้